คล้ายกันนะโมเดลก็คือต้องมีการเปิดการขายการถามปัญหาการแก้ปัญหาแล้วก็การปิดการขายนะครับมาดูอันแรกนะครับคนเราเนี่ยจะต้องเปิดใจก่อน การเปิดใจก็คือการทำให้ลูกค้าเนี่ยเปิดประตูหัวใจและชอบอยากคุยกับนักขาย ถ้าเขาอยากคุยกับนักขายเนี่ย นะครับเขาซื้อมีโอกาสซื้อสินค้าเราไปครึ่งหนึ่งแล้ว โดยเฉพาะประกันชีวิตหรือว่าอะไรที่ขายยากๆเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ซื้อเพราะประกันนะเขาซื้อเพราะตัวแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงให้เขาเปิดประตูได้เขาชอบเรา นะครับหนึ่งก็คือต้องสร้างบุคลิกภาพก่อนในการขายสองก็คือเป็นนักสนทนาที่ดีสามรู้จักวิเคราะห์ลูกค้า บุคลิกภาพสำคัญนะครับในการเป็นนักขาย นักขายนี่ต้องเป็นไงแต่งตัวดี สะอาดเรียบร้อย ลูกค้าถึงต้องการที่จะเข้ามาคุยด้วย ผมเองเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นอาจารย์มหาลัยนเรศวรใหม่ๆนะครับชอบสบายใส่เสื้อยืดรองเท้าแตะกางเกงขาสั้นไปเที่ยวห้างแต่ก่อนนี้จังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยมีห้างผมเนี่ยต้องไปเชียงใหม่เชียงรายวันนั้นเจอดีเลยนะครับไปที่เชียงราย ไปห้างแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าเห็นรถไปนะครับ เจอผู้ชายคนหนึ่งมาทักพี่พี่พี่คืออาจารย์สุทธิชัยอาจารย์โทนี่ใช่ไหมผมบอกใช่สิ เด็กคนนั้นบอกว่าอุ๊ยตายละ ผมว่าคุณมาตรงมาตายเลยแถวนี้ ผมไม่ได้ไหว้อาจารย์ผมไม่ได้ไหว้อาจารย์ อ้าวไม่ไหว้ผมแล้วทำไมอ่ะคืนนี้ผมพนันกับเพื่อนผมไว้เพื่อนผมบอกว่านี่คืออาจารย์เขาเคยสอนเขาที่มหาลัยนเรศวรแต่ผมว่าไม่ใช่ ผมก็เลยเสียพนันผมก็เลยถามกลับว่าคุณนึกยังไงคิดยังไงว่าผมไม่ใช่อาจารย์มหาลัย เขาพูดประโยคเดียวผมจำจนถึงบัดนี้และจำจนวันตายเลยเขาบอกผมนึกไม่ถึงเลยว่าคนอย่างอาจารย์จะแต่งตัวแบบนี้ เจ็บไหม เจ็บนะตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผมเนี่ยใส่เสื้อเชิ้ตนะครับผูกไทใส่สูทนะครับ ตลอดเลย ต้องรักษาภาพพจน์นะครับบางวันต้องเนี่ยใส่เสื้อเชิ้ตผูกไทใส่สูทนอน ภรรยาที่บ้านถามนะครับนี่ทำไมคุณถึงทำอย่างนี้ อ๋อเพื่อรักษาภาพพจน์ เนี่ยผมต้องบอกกันนะครับว่าผมมีภรรยาของตัวเองแล้ว หรือว่ามีเมียของตัวเองแล้วนะแต่งงานเรียบร้อยแล้ว สาเหตุที่ผมบอกพวกเราก็คือผมไม่อยากพวกเราเนี่ยคาดหวังในตัวผม ต้องบอกให้รู้แล้วรู้ด้านไปนะครับ เดี๋ยวบรรยายเสร็จแล้วก็มาถามกันนะครับก็เลยต้องบอกนะครับ บุคลิกภาพสำคัญนะการจะเป็นนักขายต้องแต่งตัวสะอาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีฟอร์มของท่านอยู่แล้วนะครับมีสบายเป็นนักสนทนาที่ดีรู้จักวิเคราะห์ลูกค้า ลูกค้ามาหาเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะจริงไหมครับ ผู้ชายก็มาซื้อผมเองเนี่ยซื้อให้ลูกเนี่ยยังต้องเข้าไปซื้อนมให้ลูกเนี่ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องรู้จักวิเคราะห์เพศวัย ของลูกค้าด้วย เช่นลูกค้าผู้ชายเขาก็จะมีนิสัยอย่างหนึ่งผู้หญิงก็นิสัยอย่างหนึ่ง ผู้ชายนิสัยเป็นยังไงครับผู้ชายเขียนไงชอช้างสระอายอยักษ์ ช้างคือชู ผู้ชายนี่มักจะเจ้าชู้ใช่ไหม เราลองดูนะเราขายของดีๆเนี่ยบางทีเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยเห็นเราสวยๆที่จีบปากจีบคำนะใช่ไหมครับจีบนั่นจีบนี่บางทีเราดูที่หัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ หัวงูออกใช่ไหมครับเห็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้ ต้องรู้นิสัยผู้ชายชอช้างสระอายอยักษ์ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่เพราะฉะนั้นผู้ชายเนี่ยจะเจ้าชู้ยักษ์นะครับ นี่คือธรรมชาติผู้ชายส่วนใหญ่ หญิงหอหีบยอหญิงงองู หอหีบย่อมาจาก พี่ผู้ชายยิ้มใหญ่เลยนะครับ ด้านหลังยิ้มเลยนะหอหีบย่อมาจาก หอหีบใส่ผ้านะครับ ผู้หญิงจะเรียบร้อยเหมือนผ้าที่ยัดไว้ หอหีบยอหญิงยอหญิงเลยฮะยอหญิงโสภาผู้หญิงชอบสาสาสวยๆเห็นไหมครับ พักเที่ยงเห็นครูไหมครับอย่าว่าครูเลยครับเมื่อกี้ที่ผมออกไปตอนเที่ยงเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเอาอะไรฮะกระจกมาดูแล้วครับเหมือนนกหงส์หยกเลยฮะแต่ละคนแต่ละคนนะครับถามว่าอยู่จังหวัดไหนอยู่เชียงใหม่นะฮะมาดูนะบางคนนี่อยู่ระยองนะเอากระจกมาแล้วพักเที่ยงเห็นไหมฮะพักเที่ยง ครูก็เหมือนกันครูอาจารย์เที่ยงเห็นไหมเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเอาอะไรฮะ แปรงขัดรองเท้ามาปะหน้าแล้ว เผลอแป๊บเดียวนะฮะเอาที่ปัดน้ำฝนมาปัดขนตาแล้ว เผลอแป๊บเดียวเป็นไงครับ เอาลิปสติกมาทาปากแล้ว แล้วผู้หญิงทาปากสวยๆนี่น่าเกลียดนะผมลองสังเกตดูนะบางคนทา เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกนะบ้านไม่ทาสีเหมือนสตรีไม่ทาปากเพราะฉะนั้นสตรีที่ดีต้องเอาสีบ้านมาทาสีปาก ที โอ เอ ได้ยิ่งดีนะมงคลถาวรเลยนะครับ หอหีบยอหญิงงองูงองูย่อมาจากอะไรครับ งก พูดถึงตัวเองหรือเปล่าเนี่ย งามงอนงกอย่างผมนี่มีภรรยาที่บ้านเป็นของตัวเอง ภรรยาของผมเนี่ยนะครับสมัยผมสอนมหาลัยนเรศวรสิบสามปีนี่นะครับเงินเดือนออกมาแบมือขอละมานะเกือบสามหมื่นบาทมานะครับแทบไม่ได้ใช้เลยมานะครับทุกเดือนแต่ภรรยาที่บ้านดีอย่างนึงนะให้ผมใช้วันละห้าร้อยบาท เยอะไหมครับ เยอะนะแต่มีข้อแม้นะครับต้องเหลือขึ้นมาเท่าเดิมไม่งั้นผมด่าเลย งกไหมครับถึงแม้เขาจะงกอย่างไรนะครับแต่ผมชอบอย่างภรรยาที่บ้านผมนี่เป็นคนหาเงินเก่งถึงแม้ผมจะซ่อนตู้เสื้อผ้านะครับ หิ้งผ้านะ รองเท้าหาเจอหมดนะครับ แล้วผมมีภรรยาเนี่ยเชื่อไหมแต่งงานมาสิบกว่าปีเนี่ยผมไม่เคยเถียงภรรยา ผมจะเป็นผู้ฟังที่ดี ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบคุยนะ เนี่ยอย่าคุยกับพี่เปียกหรือว่าใครต่อใครเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมจะบุคลิกผมเงียบๆแต่พอขึ้นมาพูดเนี่ยคนละเรื่องเลยนะแต่พอลงไปปุ๊บเนี่ยไม่คุย ทักษะคนละอย่างกันการคุยนี่สองทางแต่การพูดเนี่ยทางเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะมันต่างกันแต่ผมเนี่ยเป็นบอกเป็นคนไม่ชอบคุยแต่ผมเป็นคนชอบพูดโดยเฉพาะพูดต่อหน้าที่ชุมชน ภรรยาผมเป็นยังไงครับ ผมจะไม่เถียง เพราะเป็นไงครับเวลาเราเถียงเขาเนี่ยมันเป็นการโอกาสให้เขาได้พัก พอพักมีรอบสองรอบสามตามมา